ยังมาไวไงอยากกินเจียวนี่สบายดีพี่น้องยินดีต้อนรับเขา้าสู่ช่องในสนามเนาะสาจัลลาวันนี้มาเกี่ยวเขาไม่เกี่ยวนะทุกคนเนาะเกี่ยวเขาไม่เกี่ยวอยู่หน้าจำพวกเจ้าว่านึ่งพนันเอออยู่กก๊กตอนนี้ต้กอกินเบิร์ดตอนนะี้ต้อกินเบิร์ดวะฮะต้อกินเบิร์ดต้องลองกินดูแต่ว่ามันผสมมั้ยมันคือกก๊กขี่เหร่ไงมันบคือโก๊กกี่เถิง มาเกี่ยวเขากม่ค่อเอาหมือนเนาะโอ้มดายแล้วก็มัดจะถึงอมัดคนเดียวเพื่อนหูเดียวหูเด้วมากินเจียวมาตอนนี้สมแห้งมะมามามาทุกคนมามากินเจียวกันบ่อใซ้ายตังจิต๋วยก่อยเจียวมาเจียวออกไม้ได้เจียวนะเจียวออกไม้ก้อยเจ้หวานเสร็จ เรือน้ำเลยเห่งแห่งดีถ้ตาต่ง้งเกาะมีจับมาสักมาปุ๊บหน่อยอนี่เขาจะมาสมตัดดูก,กระแตหมดเขาจะมาสมเนี่ย

เดี๋ยวกินเจแล้วเนาะเดี๋ยวสิผ่านขุนต้องไปเกลียวเข่าก่อเกลียวเข่าทงทับยิดเนาะทุกคนเนาะมาเกลียวเข่าไม่เกลียวเมียไม่บอกมันละลายเนี่ยสุดว้สมัครสมัครเกลียว คัณตื่นนอนเนาะหาย้าจจำที่โจยไปก้อยเจียวเนี่ยคุณท้าก็ตื่นนอนคุณท้ามาันกินเจียวเจียวพงหรือเจียววานคุณวะท่านี่ก็ต่อว่าเจียววานแลนหละคุณเฮ็ดใส่ใส่เกลือใส่ผป็นัวเรียบร้อยตานนี้ถอดหน้าปลาแว๊บๆคุณคุนถอดประแดกนะลงุง ข้าหนึ่งทามือก่อยแจเพียงแจียววานคือใส่เป็นคือใส่เกลือลื่มมันน <c oughs> ั่นไม่อยู่สองสมาเดียร์ขาดดีกว่าโอ้แล้วก็มีอย่างแตนคือคือว่าแตนสิยันโตไอ้สนะาวจันจอยปีนแล้วทั้งนั้นนะ่ะ มาเป็นตีนตีนมาพอดีได้ละตาขืนหอนตายแล้วพี่น้องชองจุกมัดอ้ายเนี่ว่สัตว์๋ือจัดให้ชองจุกนั่นมีแห่งยาวเลยบูมุนมัดกุผมยาวุนมัดโคชิตัสกับชิดายมานี้ก็จุย ก็จะเคลียร์เขาได้ทั้งหลุมไนงะ Nắp ngân phi lịch của người này. Mát à. <laughs> đi sai thôi à sai lìa chơi bong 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 มัน้นเียมนวันนี้เขาหักแล้เด้อวเอเมื่อกินไอ้กุไล่ไซน้ำมยม่กินน้ำไล่ไห้กูแตกน้ำมยู่มาเด้อมาเดินอยู่คัมจิตถ่ายก่อนเดือดกินไล่จอยมันหายเดี๋ยวกินไล่ผล

ไปเสือเถอะพวกนี่แนะ <laughs> ไปเกี่ยวเขา,เก,ขา,า,กาเกี่ยวขาไปทุกคนไปข่าเกี่ยวเขาไปอันนี้ไปกินอยู่นี่แหละกินบุคคลอินจ้าเถื่อกินก็ <laughs> ก,นกินไรกระดอกแค่ดีอ่ะกินเขากินบมเบิองบาตเบิ้งเมืองในหะ้เพลินปุ่นนี่โมตุยจา้าเถื่อไปข่าเกี่ยวเขากับบาดนี่มาตัง้ง จะแตกว่ะเข่าพิ่งยิ่งแก้วันเบิร์ตนะทุกคนเนาะไม่ชอเกี่ยวได้อยู่ซ้ำให้ชี้ให้บ่เพียงชี้ห่างใหจ้ะถ้าผึ่งก็มัดเนาะมัดไห้ที่เป็นเกี่ยววาดนี่ไม่ได้เมื่อยยิบ่ะก็โอเคผูเป็นยังผูเมื่อย เกี่ยวไหวเลเกี่ยวเนาะเกี่ยวเนาะเราจะกียวรอจะบ้างเิมเกี่ยวมือได้อบุมีเนาะรดับมีเนาะรับมือเสียนไแห้งอันน่รกอนอยู่ตีนตัวได้ย่างีจ๋มัเชิญทีนัก็จะจงห้คนได้จังหน่อยนะเห็นบ่จมาได้เจอย เฮ้ยทุกคนเฮ้ยผู้เราจะเกี่ยวมาสามคนเนาะสุดหนาสนาีสุดหนาเดียวทางนี้ฮักกับร่งทางนี้น,น,นะช่วยมาเกี่ยวมาเกี่ยวมาเกี่ยวไปฮะโถกับบอสเถอปึ๊กเถอเนี่ยกินเจียวได้สิอันปากโควิดนี่เฉยไม่กินเนาะทุกคนเนาะอย่าใจมันไปกินโควิดเด็ดมาเถื่อนเอาเกี่ยวไปเครื่องนึ่งทุกคนน่ะโบสัยจักตัด bụi rác chạy trót luôn mọi người, mực kéo luôn đẹp, bẹp, bẹp. Ôi, mà nhìn này, tàแดด bẹt bẹt, ôi ma thơn á, nhưng nàng chỉ cốc này phù, được, nghỉ ngã, khai chuối đông kéo, khai hơn mà, con chồi ma thơn, ma thơn chạy kéo này na, nó chạy nhặt bưng này, kéo bẹt như ma thơn à, nên bị kéo nó lung ma, nó xả cái láo thế chỉ เกี้ยวเกนี่ตัเกี้ยวขนนานจนสบายดีะวดหาอาจันเกี้ยวเกี้ยวไหวได้ผลหน่ขี้้อได้ผลดีเด้อโอ้ยกรหา้งน้ก็จอยงพวกงูซาจันเกี้ยวเขาเป็นย่จะว่าพเป็นลุมพา e mail. อีเมียยู่อยากขึ้นได้โอ้เออพ่องมอันสเจนะกระสวด้พี่น้องเอ้ย <c oughs> แอดมาหาเรานเด้อื่อพน่ะจันจ,จิจอยหน้าคนอยเหยื่อเฟพน่ะ

เด้ยเรือให้เดียวทุกคนเลยมึได้กระเด้เตียดช้ดจันจมเป็นแห่งนี้โดยทุกคนโดนลงเกีียวกันเดียเดี๋ยวบัตรสีดงเดียวสิตัดตัดมีอีกคนนึงเนาะใช้จันร์เราจมอยู่เดี๋ยวนี้นะสอสามเจ็ดวัเนือกีอนทุกคนลยนจักองยัดเด้น่ะาฮา่าาา่่าหา่า่่่่่า่่่ มันคือความจริงความไหของข่อยเกี่ยวเขาจะตงเนี่ยหมายว่อันี้อเกี่ยวเขานี่มึงหอขอยว่าเกี่ยวนะขอเกี่ยวว่อ้ห่งมาแข่งก้ข่อยจะเห็นนี้เห็นว่อเกียวนะไปเีเ่ได้ขี่อยโดยวอเกี่ยวข่อยยายจะถือัเหอยู่ทำให้ไก่ดวยไหวนะโม่ทำจ่าได้หนขานจะเสีเมียมเเกี่ยวเขาซอยเน้พวกเขาจะเฮียนะป่า เดี๋ยวพอฝากเด้องครับวันนี้เลยเสียมีอะไรวะนั่งบูชาเอ้มันดูมีคนเอาแล้ววันนี้อ้ยก็มีแต่คนเอานี่ข้าอยากดูอีกอย่างหนึ่งเนี่ยผู้หญิงใช่ไหมเดี๋ยวจะมักเลือดเลือดไรกับบุดีเด้อเลือดแบบใดส่วนหนึ่งก็เป็นบ้าใช่แต่ส่วนหนึ่งเป็นบ้าส่วนหนึ่งกับติดยงติดยาติดขอบติดคุกติดหลอกติดเหล่าติดเมียหน่อยนะบ่ปัดคนดีๆเห่าวนบูมี่เคยมาเห่าเนี่ย หน้เนี่ยรูแบบนี้แหละสบายทุกคนนี่ฮะเขามาเกียวเขามา่เขียวคนมเดเกียวตัวกันทุกคนเกียวแบบนี้บดหมือกับบนแล้วเด้อยวหน้าหน้าจะเดินหน้าจำพงหน้าผีพงงเดือเียวเี่ยวเฉยเลยคนขาอเขนาดคนเขายงงามผู้เห็นเดวหน้าจะค้องหน้ามากเลยกะเดือคนขาจะนักอยคนเขาเอันนั้เทียมกันเนา โอเโอโอกัเลยสิว่าโอเโอเดโอเคนล้วทุกคนเดี๋ยวสีสัปตอนตอนเกลียเสียด้เสีแล้วเพร่ะว่อันจะโค้งหนักขัดกัเอิมืใส่แล้วเดีโอเคบายบาเเมยน้องเสะเมยันลูกเกียวกี่คือน่าเชะเมยแล้วนจุ๋ยแนว Hai sắp, mắt sống hay ừ. sao, <laughs> mà sao, mà đây là nó không mắt mấy người thân mắt là không mắt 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 mắt

เร้าเมื่อยแล้วตั้งพิ่นยังบ่เศร้ายังแจ๋ผมยังเกี่ยวเดียวมงงงอยู่เนี่ยงคนผ่ไม่หวกะลบไปเกี่ยวต่อปนี่จ้อยไปลูกลูกลูกในแม่ตนไหนลูกไปใแม่ย่างแล้วไปแม่ถ้าหลืียงบอ เล่ว <Yeah>, yeah. ่าทุกคนเล่ยวอิจยเฮดเกบเรียบมาเล่อีกังให้หน้าน้อกจะจีจ้งนี่มื่กี้ยู่อย่ด้เนี่ยตกมื่อยบ่ยบ่งจะบ่เมื่อยต่ไนเมื่อยจักาสิตัวเมื่อยกันบ่งตัวเมื่อยน้ำห่อหนาห่อตากันว่าใช่จะมาเี่ยหรือเปล่ มงนจนเอาไยู่ตรงต่อนำลงเพื่อไปจักตัมาพี่อยอ้เจมาเด้อมาเด้อกินข้ามกเจียวเด้อบนี้เด้อถึงมันจกเกี่ยวข่าเฮตโตเลยบันี้้กินโซ่ Kín là Hết bô Kín đại Trời tốt, tốt khám tôi chứ không phải tôi khám với anh lẻ đi จ้อยมีคนสนใจตัวเขาว่าเขาอยากให้ตัวไปแวทางข่าบ้านเ่าะน้อน้อนก้นนือกตีนทุกคนเยกลวเนียลีแบว่ลางในการจะลงติ๊กตอกเลยทุกคนเดยมันเป็นได้ไหนมันเป็นได้ไ่น่นี่าทำไมผู้ชายผู้ชายำหน่อยขึ้นไม้กับเป็นทุกคนเดยดิ้งดองดองอย่างนี้แหละ คนจะลงติ oh, hit, hit, hit. Ga, ๊กตอกด้เอาเฮ็ดเฮ็ดเบื้องลงในการลงติ๊กตอกทนมัน่านาาจะเป็นนกเอก MV ป่ะ MV เพลยงด้วยม MV นังเด้ MV นังบบไก่ดาวนอไก่ดาคนน่ะ้ยโอ้ยเทาเาอ่ะเรกวอ่ายแล้วมันกลัว เนี่ยเจียวกินเจียวนี่มเจียวนางงามนี่แบบคนเด็กนี่นางเอกนังคจะน่าคล้ายหมาไหวแล้วคีอเยนะเป็นห่วงในน้หูโเ้ยเกียวเขาเกียวสะนะเนี่ยมาเรื่องผูบ่าวพูต่างกั้วทุกคนเลยโถโถ โอเคนะทุกคนเรียๆเนาะเดี๋ยวพากพอน้อยหนึ่งเดี๋ยวสิกับมาอีกเท่อนึงเบิ้งเบิ่งเบิ้งไทายหู่นหู่่นาพีนาะมาเนี่ยเกีียวเรีวรหาเขาคืเนาะหาเขา้ะสองให้แบนี้โอ้ยแล้วๆล้วสิผามาให้กินน้ำนะบนี้เกลียวเีี่เนาะสียังเทิงเไยบริการเดี๋ยวนี้คืนมาหอนจอดข้องแท้ หมดเลยครับหมดแล้วโน่นแบะไ้นะฮะแนมไปคือหนีอยู่เหมืนมีอยู่บนเทียานถ้าใจอยากกินน้ำโค้กนะไม่แก้วจะเมื่อยอยู่บ่ไม่แก้วจะเมื่อยอยู่บ่บ่ไงเฮียเบิ้งคือสีบุมเมื่อยเนี่ยแล้วถ่ายเคลียบแบบเป็นแดดเป็นดาราเลยแบบเราหยิ่งเท่าแบบดารอ้มีเหงียนดีกว่าจอยไม่เปลี่ยนนื้นืมาทังกินเนื้อเนื้อฉันเห็นเธอซดแล้วบ่มาทังกินไม่เปลี่ยน ให้มาสีใสต่ำเจียวเจ้าวานเดี๋ยวมดได้จุยเห็ดนะเจียวออกมาต่ำนะตํำเจ้าวานใสเกลือไงอพง้เป็นนี่จุยเพราะมันเลี่ยมเ่วันเห็นไหมเลี่ยมเออไปมัดมัดคนงามมัดถาเบิงเดิลเดียเีน้อยเดียวกับมือนะสตมัดมืองามเด้อ นั่นเลยจุงจ่ามันงไหวแแท้ขอขอแปะมันเงานมานร่องไปมันบดกับร่องเลยเห็นไหมเนาไร่องไปแล้วเรื่องออกเลยผมมุนมัดสบายแกมุนมัดแล้นเอากันจะคอยกินมันกันเจ็บแกเอาเนี่ยยังเอากระตุกนั่นแบ ตัวตัวบวกันบ่อยแมนมัดผมหเกไม่หาทารสามารถ่วเียงเดก็เลเดียวมาสุกถาเดกคนมัดออกมาต่างงางงานยอะีเดียวมันใหญ่นี่สองจุกปะนี่เดสอเดียวก็หาบเลยค่อยใช่โนีแหละสามบเพิ่ะาบัวาซสิเป็นแม่แล้วกันนะ ได้แล้วงามหมดทุกคนทุกคนตึงดึงดึงดึงมางอ่ะมาติเกวขาวนอกบ้านนี้เฮ้ยขวดว่าเพี่ขวดมือยืยเอ้ยขาวถูกตาอุยตันนี้คำเล่ยพี่น้องคำเล่ยวช่ยกัสีกราฟได้บ้านจ่วยมาปิดกล่องเนะเอาปิดคลิปไปแน่สิ พีดได้เลยกะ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 คำว่าจั๊เได้สิวปล่าเนาะาะบอกคือการรสนคือการเด้อเหรอวพี่พคลิปนี้โอเคทุกคนคลิปนี้เฮากับสิพอจบเท่านี้แต่กะสิสิจบนั้สาวจันทร์เนาะสาวจันทร์ลาคนงามเขาบอกเบิ่งเลียกฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นงใจให้สาวจันทร์นี่เด้อโว้ยเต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 ยบายการงามบริส